สิ่งที่เอเลสกลัวมากที่สุดและมากที่สุดก็คือหน้ากากปีศาจและวันนี้ผมก็ได้คิดแผนโดยเฉพาะที่จะมาแกล้งเอเลสนั่นก็คือผมจะให้เพื่อนผมแต่งตัวเป็น stalker ไปแกล้งเอเลสโดยผมจะให้เพื่อนผมตามติดเอเลสไปทุกที่เหมือน stalker ของจริง แล้วเราจะไปแกล้งเอเลสทุกที่ เราจะมาดูกันว่าเอเลสจะทำตัวอย่างไรเมื่อโดน stalker ตามติด และ stalker ที่จะไปแกล้งเอเลสวันนี้ก็คือคริสเตียนคริสเตียนจะเล่นมันคริสเตียนนี่คืออะไรล่ะ ฉันคือ stalker เบนคริสเตียนจะแต่งตัวเป็น stalker ไปแกล้งเอเลสทุกที่ไม่ว่าเอเลสจะทำอะไรก็ตามกินหรือนอนคริสเตียนจะตามเอเลสไปทุกที่เหมือน stalker ของจริง และคริสเตียนก็จะพูดว่า
Hello, Elliot. You're gonna be stalked. Sorry, bro.
โอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง ห้าพัน ไลค์นะครับ โอเค ตอนนี้เวลาแปดโมงแล้ว ผมคิดว่าเอเลสมันใกล้จะตื่นแล้วคริสเตียนนายไปรอเอเลสเลย นายรอมันตื่นแล้วก็จ๊ะเอ๋มันเลยนะ ผมคิดว่าเอเลสมันใกล้จะตื่นแล้วแหละ นายได้ยินไหมโคดี้ เอเลสแม่งร้องโคตรดังเลย ท่าทางมันจะตกใจมากเลย <laughs> เอเลสแม่งร้องโคตรดังเลยวะ
<laughs> So, what did you say? Bro.
เอเลสแม่งโคตรกลัวเลย แม่งเอาหัวซุกใต้ผมไปเลยว่ะเบน โอเค ตอนนี้เราจะขึ้นไปเช็คอาการเอเลสว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะทำตัวหลอกมันว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และพยายามหลอกมันต่อไป นายจะทำอะไร ฉันจะขึ้นไปกับพวกนายไง ไม่ได้ นายต้องอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเอเลสจะจำนายได้นะ ได้ ฉันอยู่ด้านล่าง นายอยู่ด้านล่างไปนะ คริสเตียน ได้ โอเค ว่าไงน้องชาย เอเลส นายโอเคไหม ไม่ เอเลสเกิดอะไรขึ้น ขึ้นมาคุยกับฉันเบน เอเลสนายทำอะไร ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ เอเลส ลุกขึ้น ไม่เบน เอเลส ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ เอเลส นายทำอะไร ฉันโดน stalker มาหลอกเบน stalker ไหนล่ะ ฉันคิดว่านี่เป็นการแกล้งของนายแน่นอนเบน เวลานายแกล้งฉันนายจะถ่ายคลิปตลอด เอเลส ฉันเปล่านะ ฉันไม่ได้แกล้งนาย ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆ เหรอเบน จริงๆ เอเลส ฉันไม่ได้แกล้งนาย นายพูดจริงนะ ฉันว่านายแกล้งนะเนี่ย ฉันไม่ได้แกล้งนายเอเลส ฉันพูดจริงๆ แล้วแต่นายเลย ฉันไม่เชื่อนายหรอกเบน เออ งั้นฉันก็ไม่คุยกับนายแล้ว ปล่อยมันไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นเองแหละ นายเล่นเกมอยู่ใช่ไหม ฉันไม่ได้เล่นเกมเบน โอเคเอเลส เชิญนายเล่นเกม stalker ของนายเป็นคนเดียวเถอะ เพราะฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรของนายแล้วแล้ว นายเชิญเล่นเกม stalker ของนายเป็นคนเดียวเถอะ ฉันจะไม่ยุ่งแล้ว ฉันไม่ได้เล่นเกมเบน ฉันบอกนายแล้วไง ฉันสติดี ฉันไม่เชื่อนายหรอกเอเลส
Oh, yeah.
ใครอยู่ตรงนั้น เบน คริสเตียนนายรออยู่ตรงนั้นนะรอจนกว่าเอเลสจะเปิดหน้าต่าง ฮัลโหลคุณตำรวจผมโดน stalker ตามทีครับผมไม่รู้มันมาจากไหนคุณช่วยส่งคนมาจัดการมาให้ผมที
Subscribe.
โอเคทุกคนตอนนี้เอเลสออกไปช้อปปิ้งผมคิดว่าเราควรมี stalker สองคนนะ โอเคเราจะหา stalker อีกคนหนึ่งมาแกล้งเอเลสโดยจะเป็นเพื่อนของคริสเตียนเนี่ยแหละเราจะให้เขาแต่งตัวเหมือนคริสเตียนไปแกล้งเอเลส เฮ้มานี่ดิฉันเหรอใช่มานี่ มานี่เร็ว นี่คือ stalker คนที่สองที่เราจะพาไปแกล้งเอเลสกัน ซึ่งจะเหมือน stalker คนแรกมากๆเลยมานี่เร็ว ดูนี่สิเหมือนกันเปี๊ยบแค่สีผิวแค่นั้นแหละ
He has absolutely no idea what's going on. Oh, Tristan. He's just run out.
โอเคทุกคนผมจะบอกว่านี่มันโคตรตลกเลย stalker ไปที่ไหนเอเลสเป็นต้องวิ่งหนีทุกทีเลยนี่มันโคตรตลกเลยโอ้พระเจ้า เอเลสโทรมาเดี๋ยวรับสายแป๊บ ไงเบนนายอยู่ไหนล่ะ stalker แม่งตามฉันไปทุกที่เลยเบนนายต้องไม่เชื่อฉันเนี่ยฉันไม่เชื่อนายหรอกเอเลส stalker มันตามฉันมาทุกที่เลยเบน นายต้องไม่เชื่อฉันแน่ๆมันตามฉันมาทุกที่เลย เชี่ยมาได้ไงวะ ดูสิเบนแม่งตามฉันมาถึงในรถเลย ไม่ต้องตกใจเอเลสนั่นคือคริสเตียน อะไรนะ